สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสิชาจะพาเพื่อนๆดูมุมธรรมชาตินะคะ เล็กๆในบ้านนะคะ ว่ามีการจัดตกแต่งยังไงนะคะ แล้วก็ใช้แบบโทนสีแบบไหนนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามุมตรงนี้เป็นพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ใช้ต้นอะไรบ้างนะคะ มุมนี้ต้นไม้จะไม่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูพื้นที่คร่าวๆกันก่อนนะคะ เผื่อเพื่อนๆเอาเป็นไอเดียไปจัดมุมที่แบบเล็กๆที่ห้องที่บ้านนะคะ มุมนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นในกล้องก็จะดูออกเลยนะคะ ว่าเป็นประมาณแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แคบๆประมาณเมตรกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ เป็นทางขึ้นห้องนะคะ ก็โต๊ะตัวนี้เป็นโต๊ะหน้าแคบนะคะ หน้าแคบแล้วก็ทรงสูงนะคะ พอดีกับมุมนี้เลย แล้วก็ตัวนี้จำไม่ได้แล้วนะคะ ว่าซื้อที่ไหน เพราะว่าอยู่ที่บ้านนี้มาหลายปีแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้งานอย่างอื่นก็เลยเอามาไว้มุมนี้นะคะ ปัจจุบันจะมีโต๊ะที่เป็นหน้าแคบๆแบบนี้ให้เลือกซื้อค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนอยู่คอนโดเยอะนะคะ ก็จะมีแบบพวกทรงแบบนี้หน้าแคบๆแบบนี้ให้เลือกซื้อค่อนข้างเยอะกว่าสมัยก่อนนะคะ ที่มุมนี้ปลูกต้นไม้ได้ก็เพราะว่าเป็นมุมที่ติดกับหน้าต่างนะคะ นี่คือส่วนที่สำคัญเลยก็คือเอ่อเราต้องการใช้แสงในการปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็ตรงนี้สิชาใช้เป็นมูลี่เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะปรับความสว่างเขาได้ด้วยนะคะ อย่างช่วงไหนอยากให้เอ่อสว่างหน่อยสิชาก็จะปรับ ให้เขาแบบแสงผ่านมากขึ้นนะคะ แดดจัดเกินไปก็จะทำการพับลงมาแบบนี้นะคะ ก็จะให้เขาได้รับเป็นแค่เพียงแสงลำไรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวสิชาจะพาไปดูทีละต้นนะคะว่ามีต้นไม้อะไรบ้างนะคะ ค่ะ พื้นที่ข้างบนนี้สิชาก็ใช้แขวนหมวกนะคะ ด้วยความที่เป็นคนที่มีหมวกเยอะมากนะคะ แต่โซนนี้จะเลือกเฉพาะโทนสีที่เข้ากับมุมนี้นะคะ ให้ดูสบายตานะคะ ก็จะเลือกหมวกที่เป็นสีพื้นๆสีเนื้อๆนะคะ ก็เลือกหมวกสานมาไว้มุมนี้นะคะ เป็นคนที่ใส่หมวกแทบจะตลอดเวลาเลยนะคะ ก็ตามมุมบ้านก็จะชอบมีที่แขวนหมวกนะคะ ส่วนเข็มกลัดอันนี้ก็มีร้านส่งมาให้นานมากแล้วนะคะ เป็นอันโปรดของสิชาเลยใช้บ่อยมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นที่อยู่ข้างล่างสุดกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นโฮย่าหัวใจใบด่างนะคะ พวกวัสดุปลูกสิชาก็ใช้เน้นมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็โรยสตาร์เกิลจีกันแมลงนะคะ บำรุงด้วยปุ๋ยละลายช้า แล้วก็อาจจะมีมูลไส้เดือนบ้างนะคะ สิชาก็จะรดน้ำวันเว้นวันนะคะ แต่ต้นที่อยู่ในบ้านก็อาจจะเว้นระยะเวลานานกว่านะคะ รอให้ดินแห้งสนิทนะคะต้นนี้นะคะก็เป็นโฮย่าเหมือนกันนะคะ ส่วนมากสิชาจะชอบโฮย่าที่ใบเขานะคะ ใบเขาจะมีความหนาๆอวบๆนิดนึงนะคะ ดูน่ารัก แล้วก็มีรูปทรงที่แปลกๆน่ารักอีกหลายต้นนะคะ ก็แอบชอบโฮย่าอยู่หลายต้นเหมือนกันนะคะ ตรงใบเขาที่เป็นลายจุดๆ อันนี้ไม่ใช่ตำหนินะคะ เป็นลักษณะของต้นนี้เขาเลยนะคะ อันนี้ก็เน้นมะพร้าวสับเยอะๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็รดน้ำเมื่อหน้าดินแห้งนะคะ ดินต้องไม่อัดแน่นและไม่ขังแฉะมากเกินไป ไม่งั้นรากเขาจะเน่าได้ง่ายนะคะ แล้วก็เลี้ยงในแสงรำไรไม่รับแดดจัดมากเกินไปค่ะ ถัดมาข้างๆก็จะเป็นฟิโลเดนดรอนอาตาบาโพเอนเซ่นะคะ ก็จะเป็นฟิโลที่มีหน้าใบยาวนะคะ ข้างหลังก็จะออกสีน้ำตาลแดงๆก่ำๆนิดนึงนะคะ ก็ต้นนี้สิชาได้มาจากคุณแม่นะคะ เลี้ยงค่อนข้างง่ายมากเลยค่ะ ต้นที่เลี้ยงในบ้านก็จะเน้นใช้ดินโปร่งๆนะคะ เวลารดน้ำจะได้ไม่ขังแฉะนานมากเกินไปนะคะ ก็เน้นใส่หินภูเขาไฟเพอร์ไลท์เพิ่มเข้าไปนะคะ ถัดมาเป็นคาลันโชนะคะ ที่สิชามีทั้งในบ้านและนอกบ้านนะคะ มีหลายกระถางเลย เพราะว่าเป็นต้นที่เลี้ยงง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เขาจะมีฟอร์มที่แตกต่างกันนะคะ สำหรับต้นที่เลี้ยงแดดกับเลี้ยงร่มนะคะ สำหรับต้นที่เลี้ยงแดดฟอร์มก็อาจจะกระชับชั้นใบอาจจะแน่นชิดกันกว่าต้นที่อยู่ในร่มนะคะ ที่สิชาชอบตรงที่เขามี texture นะคะ มีผิวคล้ายๆกับกำมะหยี่ค่ะ ต่อมาก็เป็นตระกูลยูโฟเบียค่ะ อันนี้ก็เป็นกิ่งชำนะคะ มีรากแล้วกำลังเจริญเติบโตงอกกิ่งก้านสาขาเพิ่มมากขึ้นนะคะ กระถางอันนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ สิชาได้มาจากตลาดต้นไม้นะคะ แต่ว่าต้องมาเจาะรูเพิ่มนะคะ เนื่องจากว่ารูเขาค่อนข้างเล็ก แล้วก็ระบายน้ำได้ยากนะคะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆซื้อกระถางลักษณะนี้มาแล้วมีรูเล็กรูน้อยนะคะ ให้เจาะเพิ่มนะคะ ต้นนี้ก็เป็นยูโฟเบียเหมือนกันค่ะ เป็นยูโฟเบียที่สิชาชอบมากนะคะ เพราะเขามีฟอร์มที่แบบเบาสบายนะคะ แล้วก็ดูมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ สิชาเลี้ยงมาตั้งแต่ที่เขายังเป็นต้นกุดๆอยู่นะคะ ยังไม่เอ่อกิ่งยาวออกมาแบบนี้นะคะ ฟอร์มยังไม่สวยเท่านี้นะคะ ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้ดูแลอะไรมากนะคะ ต้นนี้เลี้ยงค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็ใบเขาจะฟรุ้งฟริ้งค่ะ เป็นใบผอมๆเล็กๆ แล้วก็ดูสบายตานะคะสิชาก็ใช้ดินแบบแคคตัสนะคะ แล้วก็ใส่พวกใบก้ามปูผุกับมูลไส้เดือนลงไปด้วยนะคะ ต้นนี้เลี้ยงไปเรื่อยๆ เขาจะเริ่มเป็นไม้โขดนะคะ จะมีโขดได้ด้วยค่ะ ต้นถัดมาก็เป็นไม้อวบน้ำค่ะ ต้นนี้คือม้าอ่อนนะคะ ด้วยความที่ฟอร์มเขาดูแบบอ่อนไหวนะคะ ดูอ่อนนุ่มนะคะ สิชาก็เลยเลือกมาไว้มุมนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ดูสบายตาเข้ากับต้นอื่นๆนะคะ ต้นนี้ถ้าได้รับแสงแดดเพียงพอนะคะ เลี้ยงไปเรื่อยๆ เขาก็จะมีดอกสีเหลืองน่ารักด้วยนะคะ ถัดมาเป็นตระกูลแคสซูล่านะคะ ต้นนี้สิชาไม่แน่ใจว่าหาซื้อยากไหมนะคะ เพราะว่าสิชาเลี้ยงมาปีกว่าๆแล้วนะคะ แล้วก็น่าจะ pre-order มานะคะ ในตอนนั้นที่ชอบตรงที่โทนสีของเขานะคะ จะเป็นสีเขียวอ่อนแบบสว่างๆนะคะ แล้วก็ถ้าเลี้ยงได้รับแสงมากๆหน่อยเนี่ย ขอบข้างหลังเขาจะออกสีชมพูด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ จริงๆต้นนี้เลี้ยงมาตั้งแต่ยังเล็กจิ๋วมากๆเลยนะคะ ในช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็เคยเจอโรคเชื้อรามาแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้ก็แข็งแรงแล้ว แล้วก็สิชาทำการแยกกระถางเป็นกระถางจิ๋วๆมาเลี้ยงไว้ที่มุมนี้นะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งกระถางนะคะ ที่เลี้ยงไว้หน้าบ้านนะคะ ถัดมาต้นนี้ก็เป็นแคสซูล่าเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆที่ตามสิชาอยู่จะเห็นต้นนี้ค่อนข้างบ่อยเลยนะคะในคลิป ต้นนี้เขาชอบแสงแดดค่ะ เขาก็จะมีดอกสีขาวเล็กๆด้วยนะคะ นี้เป็นกระถางที่ชำมานะคะ ก็เลยเป็นไซส์เล็กๆ แล้วก็เลยมาไว้ในมุมตรงนี้นะคะ สำหรับต้นนี้นะคะก็น่าจะเป็นหนึ่งในตระกูลซีดัมนะคะ สิชาไม่แน่ใจชื่อเต็มๆเขานะคะ แต่ว่าชอบฟอร์มของเขานะคะ แล้วก็เป็นต้นที่มีเลี้ยงมาตั้งแต่สมัยอยู่คอนโดเลยนะคะ เขาเลี้ยงค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็ใบเขาน่ารักนะคะ หน้าตาเขาจะคล้ายๆกับพวกวิกหอมนะคะ คือถ้าไปเดินตลาดต้นไม้แล้วเจอพวกไม้อวบน้ำฟอร์มแบบนี้นะคะ สิชาจะอดใจไม่ได้เลยนะคะ ต้องซื้อมาเลี้ยงนะคะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์กาแฟที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็เลยเอามาใช้เป็นที่รดน้ำสำหรับมุมนี้นะคะ เนื่องจากว่าเขามีปากที่เล็กแล้วก็เรียวนะคะ สามารถเจาะจงกำหนดทิศทางได้ง่ายมากๆนะคะสำหรับการรดน้ำกระถางเล็กๆนะคะ ต้นนี้ก็เป็นบีโกเนียที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเก่ากันบ่อยๆนะคะ เป็นบีโกเนียที่สีชาว่าเลี้ยงไม่ยากนะคะ แล้วก็มีหลายกระถางก็เลยแบ่งไปไว้มุมต่างๆในบ้านนะคะ บีโกเนียเขาก็จะชอบความชุ่มชื้นนะคะ อย่าให้อากาศแห้งมากเกินไป แล้วก็อย่าเลี้ยงไว้ในที่อากาศร้อนอบอ้าวค่ะ ต่อมาก็เป็นเพเลียนะคะ ต้นนี้เขาก็นิยมเลี้ยงเป็นพวก indoor plant นะคะ สิชาก็ย้ายจากข้างนอกบ้านนะคะ มาเลี้ยงไว้ในบ้านนะคะ ต้นนี้มีใบกลมๆนะคะ น่ารักค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้สำหรับต้นไม้ที่ไว้ในบ้านนะคะ ก็คือพลูสนิมค่ะ อันนี้เอามาปักจากกันใส่น้ำนะคะ ดูแลง่ายนะคะ อันนี้ก็แค่ตัดมาใส่ไว้ในน้ำนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกรากแล้วก็นำไปลงปลูกต่อได้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สีชาเตรียมไว้นะคะ แต่ยังไม่ได้ใส่ต้นไม้ก็จะเป็นเชือกกระถางแขวนนะคะ มุมนี้นะคะ สีชาก็ร้อยไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตรงเสาด้านบนก็จะมีอีกอันนึงด้วยนะคะ ก็เลยยังไม่ได้เลือกต้นไม้มาใส่นะคะ ค่ะก็หมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปการจัดตกแต่งต้นไม้ในบ้านนอกบ้านนะคะ ก็คอมเมนต์คุยกันนะคะสิชาก็จะพาชมมุมอื่นๆกันอีกนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปพูดคุยกันต่อได้ที่เพจ Sicha's Diary หรือ ไอ จี ของสิชาเองนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
A little different than all the rest. I quite old-fashioned wear a hat, sometimes play chess. And when I'm out, I'm looking for that vintage fling. But all complexions that I adore, so hard to find, they seem impossible to score. So I dream on to someday find that vintage love.